สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยค่ะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายยูฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำรถ Next Gen Ranger นะคะ จะเป็น Wildtrak สี่คูณสี่นะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้รถจะเป็นสีเทาดำนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ค่ะ คันนี้นะเขาจะให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ รุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะคะ แอล อี ดี ค่ะ รูปทรงก็จะเป็น C-clamp นะคะ แบบนี้มาจากโรงงาน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ กระจังหน้าของรุ่น Wildtrak นะคะเขาจะเป็นสีเทากาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้าด้วยนะคะ ตัวกล้องหน้าก็จะอยู่ใต้โลโก้นะคะ แล้วก็ตรงกล้องเนี่ยเขายังจะมีตัวที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องด้วยนะคะ ชายกันชนของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกันค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงชายกันชนเนี่ยเขาก็จะมีหูลากจูงด้วยนะคะ สองข้างเลยค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ สาม นิ้วนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ คันนี้เนี่ยหญิงเปลี่ยนล้อแม็กและยางให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางคูเปอร์นะคะ เอ ที สาม ค่ะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยค่ะ ซีรีส์ยางของเขา สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้จับคู่มากับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอเมริกันแท้เลยนะคะ จะเป็น Fuel นะคะ ลายของเขาจะเป็นลายบิสนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะคะ ก็สวยเท่ลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยระบบเบรกของเขานะคะ จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะ แล้วก็ตัวแก้มข้างของเขานะคะ มีช่องระบายอากาศนะคะ ตัวนี้ก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี พร้อมกับมีกล้องรอบคันด้วยนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยยังมีตรวจจับจุดบอดด้วยนะคะ มีไฟกระพริบข้างๆกระจกด้วยค่ะ ด้านบนนะคะมีราวหลังคา มาจากโรงงานแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีเขายึดเขายึดมาอย่างแน่นหนาเลยนะคะสามลูกค้าสามารถที่จะไปติดแหลกหลังคาเพิ่มได้นะคะ มือจับของเขาจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับมีคีเรตที่มือจับด้วยค่ะ ตัวบันไดข้างจะได้เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ บันไดชิ้นใหญ่มีกันลื่นด้วยนะคะ ก็สามารถเหยียบขึ้นง่ายเลยนะคะ ด้านหลังรถนะคะ ก็ด้านข้างเนี่ยหญิงติดสติกเกอร์ เพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เขียนคำว่า Ranger สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดด้วยขอบสีเทานะคะ มี sport bar มาแล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ แบบนี้เลยรูปทรงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถเนี่ย มี nameplate สี่คูณสี่นะคะ พร้อมกับฝั่งนี้เนี่ยเขียนคำว่า Wildtrak นะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ มาฝังไว้ที่โลโก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัว ฝาท้ายเนี่ยก็ยังมีตัวปั๊มนูนลงไปนะคะ เขียนคำว่า Ranger แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยฝาท้ายเขามาแบบ Easy Lift ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้มือเดียว ได้เลย แล้วหญิงก็ติดตัวโช้ค ฝาท้ายด้วยนะคะ ของ จี ที Pro นะ ตัวโช้คเนี้ยข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เราเปิดมามันก็จะ slow slow นะ แบบนี้เลยนะคะ slow แบบนี้เลย แล้วก็ตัว liner ท้ายเนี่ยก็จะมาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็น liner แบบ built-in นะคะ เข้ารูปแบบนี้เลยค่ะ ข้างๆ ตรงนี้นะคะ liner เนี่ยเขาก็จะมีตัวช่องชาร์จไฟด้วยนะคะ ก็จะมีชาร์จได้ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ช่องชาร์จ สิบสอง โวลต์แบบนี้นะคะ เวลาไปออกแคมปิ้งต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถชาร์จไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ย ตัวนี้เขามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ย้ายตำแหน่งมาอยู่ฝาท้าย แล้วก็รุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะมีที่ล็อกฝาท้ายด้วย แล้วก็สามารถที่เอากุญแจล็อก เอากุญแจรถของเราเนี่ยค่ะ มาล็อกตรงฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะ ไม่อยากให้ใครเปิดรถของเรา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัว กันชนเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายรถ ก็เดี๋ยวหญิงพาชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยยังมีที่เหยียบขึ้นด้วยนะคะ ที่เหยียบขึ้นเนี่ยมีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak แล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ รุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ จะได้เป็นไฟท้ายแบบเต็มดวงแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากแผงประตูข้างรถด้านหน้านะคะ ตัวแผงประตูเนี่ย เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลย แล้วก็ยังมีไฟ Ambient Light นะคะ แบบนี้เลย ไฟ Welcome สีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูรถนะคะ มือเปิดรถเนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบใหม่นะคะ ก็ลูกค้าสามารถบีบตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของเบาะเนี่ยรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็หนังทั้งคันเลยนะ สีดำเดินด้ายสีส้มนะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงก็จะมีปูผ้ายางปูพื้นเข้ารูปของ Ford แท้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเนี่ยปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมี Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Push Start ข้างๆนี้นะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำ ตัวที่ใส่แก้วน้ำเนี่ยมีให้ใช้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟหน้านะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะคะ จอหลังพวงมาลัยสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ที่จอนี้แบบนี้เลยนะคะ มาในส่วนของกระจกมองหลังเนี่ยรุ่น Wildtrak เขาจะได้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าจะติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเก็บสายโยงสายให้ยุ่งยากแล้วนะคะ ก็เสียบตรงช่อง ยู เอส บี นี้เลยนะคะ ทาง Ford เขาก็คิดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของจอกลางเนี่ยรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะได้จอทัชสกรีนสีนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยค่ะ ขนาดของเขาเนี่ยจะเป็น สิบสอง นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ตัวนี้จะมีโทรออกฉุกเฉินด้วย มีเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย แล้วก็จะมีสั่งการด้วยเสียง Sync สี่ เอ ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี Ford Pass ให้ด้วยนะคะ Ford Pass เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราสามารถโหลดผ่านมือถือได้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะคะ สตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์นะคะ ผ่านแอปได้เลยนะคะ ดูพิกัดของรถเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนัดหมายเช็คระยะได้ด้วย แล้วก็ยังจะดูคุณภาพของน้ำมันเครื่องเราได้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์เนี่ยก็จะได้เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ มีช่องชาร์จไร้สายด้วยด้านล่าง แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ เกียร์รุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะคะ พร้อมกับโหมดการขับขี่เนี่ยเลือกได้ถึง หก โหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ฟังก์ชันครบเลยนะคะ เป็นตัวท็อปของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้ถึง เจ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะ มี เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี ระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ยังมี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่า ครบจบในคันนี้เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Ford Ranger ไว้ใช้งานนะคะ ทุกรุ่นเนี่ยสามารถที่จะโทรหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะ เอารูปมาดูให้หญิงดูได้เลยนะคะ หญิงจัดให้ได้ทุกแบบตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ